ถ้าคุณไม่ชอบเรื่องแย่ แต่ยังรู้สึกว่ามันคอยตามมาหลอกหลอน นี่คือเวลาที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ลองนึกภาพชีวิตที่ทุกการกระทำของคุณคือก้าวไปสู่สิ่งดี ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ๆใดเท่านั้นนะ แต่รวมถึงเรื่องเล็กน้อยด้วย อย่างเช่น การยิ้มให้คนแปลกหน้า การช่วยเหลือเพื่อน หรือแม้แต่การดูแลตัวเองให้ดี สิ่งดีๆ เล็กน้อยๆ เหล่านี้จะรวมกันเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ แต่มันไม่ได้จบแค่นั้นนะ การหลีกเลี่ยงเรื่องแย่ๆก็สำคัญไม่แพ้กัน บอกลาเรื่องซุบซิบนินทาหลีกหนีจากพลังลบ และปล่อยวางความโกรธเคืองเหมือนกับการจัดบ้านให้โล่งสะอาด ปล่อยให้พลังบวกเข้ามา เพราะฉะนั้นตั้งใจทำความดี และหลีกเลี่ยงสิ่งไม่ดี คุณจะไม่เพียงเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณเอง แต่ยังส่งต่อความสุขให้คนรอบข้างด้วย ทำดีให้สุดหลีกเลี่ยงความชั่วให้สุด แล้วคุณจะพบกับพลังที่บริสุทธิ์ คุณทำได้แน่นอน